เอาแบบเนื้อไปแบบปกติเลย อันนี้ปกติยัง
อย่าเขม่าอย่าเขม่าปล่อย
อ่ะปล่อยปล่อยไม่ต้องคอมเมนต์
ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเรา
ตัวเจาะไม่เจาะบางให้
บางก็ดี
บางไม่ดีค่ะขาดค่ะ
อ๋ออ่ะมันง่าย
สั้นมันเนื้อเดี๋ยวมันกัด
เก่งได้ปะ
ไม่ต้องเก่งเลยครับถ้าเก่งยิ่งเก่งยิ่งเจ็บเพราะว่าพี่ต้องดึงออก
ไม่ต้องเก่ง ผ่อนคลายสบายๆเลยค่ะ มองตรงอย่างเดียวนะ ไม่ต้องก้มลง เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จ ตั้งมือเบา
อืม
อกหักเจ็บกว่านี้มั้ง
เดี๋ยวพี่ขอวัดดูอีกทีนึงครับบางทีบางทีมันจะดูว่าไม่กัน
โฟกัสที่สะดือนะ
อืม
ตอนเจาะใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวนะครับส่วนนี้ออกฮะ พร้อมยังคะเออพี่ยังไม่ได้จอดนะเดี๋ยวพี่จอดไปที่บอร์ดนะ พี่อยากได้แค่ตำแหน่งสวยๆอย่างเดียว
ไม่ต้องเก่งนะคะ ไม่ต้องเก่ง ผ่อนคลายสบายๆค่ะ ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลาย
ปล่อยนิ้วออกมาเลยค่ะ
หายใจเข้าปล่อย ไม่เจ็บเยอะค่ะ
โอเคครับ
สบายสบาย
ตามตำแหน่งที่ออกเลย นิดนึงนะโอเค รู้สึกไงคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
สบาย สวยเลย
ได้ ทำไหม พี่พยายามจะเจาะให้มันได้ตรงกลางและให้มันเต็มที่สุด แต่รูปแบบมันจะออกมาแบบยังไงค่อยว่ากัน รู้สึกหน้า
เราไม่กล้าลอง
อืมหน้ามืดเป็นลมไหม
เจ็บต้องมอง
พี่ขออนุญาตหมุนให้